สวัสดี สวัสดีพี่น้องนะคะ สวัสดีเนอะ สวัสดีค่ะ ไว้กินข้าวพี่น้อง พักเที่ยงกินข้าวพี่น้อง กินข้าวเที่ยงกับยายไทยไทยได้ยินเสียงไหมคะ เผ็ด เดี๋ยวยายเปิดเสียงก่อนนะ สวัสดีเนอะกินข้าวกับยายไทยๆนะคะ
Die neuen Must-Haves für deinen Full
Test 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 ได้ยินไหมคะ ได้ยินไหมคะ โอ้ ได้ยินแล้ว มาเด้อมาเด้อกินข้าวค่ะ สวัสดี2 ล้านดวงใจเนอะวันนี้มาทำงานพี่น้องก็ดีพอดีพักเนาะก็เลย ขึ้นไลฟ์แป๊บหนึ่งอยู่ในรถคือเก่ากินข้าวค่ะพี่น้อง ข้าวไข่ต้ม ขึ้นไม่นานนะพี่น้องเด้อขึ้นไม่นานค่ะ เพราะว่ามีเวลาแค่30 นาที พอดีกดนึกไปนึกมา ลงไลฟ์ขึ้นไลฟ์เพราะยายไม่ค่อยได้ขึ้นไลฟ์เนาะ ตามด้วยผลไม้มาเด้อจ้า วันนี้ก็มีข้าวไข่ต้มพี่น้อง 1 ล้านดวงใจใครเอ่ย ขอบพระคุณนะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ยายไทยๆนะคะ ขอบพระคุณค่ะ วันนี้แดดดีดีพี่น้องเอ้ยแดดดีมากนะคะ แต่ก็ยังอยู่ในหมวด ยังหนาวอยู่เนาะ กินข้าวเสร็จก็กินของหวานพี่น้อง Hello hello Super Music Hi thank you thank you thank you so much for visit me thank you I just try for live the busy little bit because I am working now, not so long, a little bit time. Thank you for come visit me. Thank you, thank you. ขอบคุณค่ะ Now I break, have to eat little bit. Enjoy with me and eat together.
No, I just right now maybe 15 minutes because I have to working. Thank you, thank you. I try, I try. <laughs> Thank you for everybody. Thank you. Say hello, my friend. Everyone. How are you guys? Thank you so much. I have to work 8 hour today and then I have free, but now I try little bit for work in the airport and then okay. Thank you, thank you. ขอบพระคุณนะคะ ไม่นานนะพี่น้องยายขึ้นไม่นานนะคะ ช่วงพักเบรก พักเบรกกินข้าวเนาะ สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะคะ Thank you, thank you. กินองุ่นแล้วชื่นใจ Maybe 15 minutes. ขึ้นไม่นานพี่น้อง พัก 30 นาทีก็ประมาณ 15 นาทีนะคะ เดี๋ยวยายก็จะลงแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ พักกินข้าวนะคะ พักเที่ยง กินข้าวเสร็จ มีเวลาพักเบรก โซเลมาทักทายครับผม ขอบคุณจ้า โซเลหวัดดีลูกหวัดดีค่ะ โซเลสวัสดีครับ วันนี้ยายลองขึ้นเนาะที่ทำงานนะคะ ลองขึ้น ไม่นานลูกประมาณ 15 นาที มามามา ยายเอามาจากบ้าน กินข้าวเสร็จวันนี้กินข้าวกับหมูทอดแล้วก็ มีผลไม้ มีลูก พรุนนะคะ มีสีเหลืองกับสีแดง มาเด้อ มาเด้อ กินองุ่นกับยายไทยไทย ตอนนี้ก็อิ่มแล้ว นะคะ พอดีว่า ดีจ้ายายไทยไทย สวัสดีค่ะยาย ยายต้อยบ้านดอน สวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับ มาทำงานกับยายไทยไทยนะคะ วันนี้ <laughs> น่ากินมากๆครับ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะ เดี๋ยวกินข้าวเสร็จแล้ว ก็นี่แหละค่ะชีวิตเนาะ เข้ามาทักทายจ้า ขอบคุณค่ะป้าต้อยบ้านดอน ขึ้นไม่นานค่ะ ขึ้นไม่นานค่ะ แค่อยากรู้ว่า จะทำได้ไหมนะคะ เพราะส่วนมากแล้วยายไม่ค่อยได้ขึ้นไลฟ์นะคะ เพราะว่า เนาะช่วงเก็บเหรียญก็ไม่ค่อยได้ขึ้นไลฟ์นะคะ ก็ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้ยายไทยไทยด้วยเด้อ ป้าต้อยบ้านดอนเข้ามาทักทายป้าต้อยก็บอกสู้ๆโซเลก็บอกว่าสวัสดีครับป้าต้อยนะคะ ก็ขอบพระคุณนะคะ เข้ามาทักทายกัน ขึ้นไม่นานเพราะว่าจริง ๆ แล้วยายไม่ค่อยได้ขึ้นนะคะ เพราะว่าหลังจากที่ เก็บเหรียญเนาะก็ทำแต่คลิปนะคะ แล้วก็ทำงานด้วยเนาะหลายสิ่งหลายอย่าง พอดีตอนนี้มันพักไงก็เลยลองขึ้นดูนะคะ แต่ก็ขึ้นไม่นานนะคะ พี่น้องขึ้นไม่นานนะคะ ไม่เกิน15นาที ตอนนี้ก็เหลืออีก4นาทีนะคะ เพราะว่ายายมีเวลาพัก30ขึ้นไลฟ์15นาทีเว้น15นาทีกินข้าวด้วยเดี๋ยวก็เนาะก็ว่ากันไปนะคะ ไม่ต้องซีเรียสนะคะ พี่น้องไม่เป็นไร เดี๋ยวก็จะหัดขึ้นนะคะ จะหัดขึ้นเนาะหัดขึ้นบ่อยๆนะคะ เพราะว่ายายตั้งแต่ ผ่านกฎผ่านอะไรก็ไม่ค่อยได้หัดมันลืมนะคะ ไม่ค่อยได้ขึ้นไลฟ์สดบ่อยนะคะ ป้าต้อยบ้านดอนเด้อจ้าโซเลป้าต้อยก็ว่าเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมป้าต้อยไปถึงไหนแล้วป้าต้อยป้าต้อยไปถึงไหนแล้วคะ ป้าต้อยเก็บเหรียญได้เยอะหรือยัง สู้ๆเด้อสู้ๆกันนะคะพี่น้อง ขอบพระคุณ5 ล้านดวงใจนะคะ ป้าต้อยบอกยังไม่ถึงไหนเลย ค่อยๆทำป้าต้อยเดี๋ยวก็ถึงฝั่งป้าจ้า ใจเย็นๆป้าต้อยเดี๋ยวก็ถึงฝั่งนะคะ เดี๋ยว เวลายายไม่ได้ทำงานก็เดี๋ยวยายจะแวะ เข้าไปเป็นกำลังใจให้นะคะ ป้าต้อยบันดอนยังไม่ผ่านกฎเลยอ๋อโอเคค่ะ งั้นก็ใจเย็นๆขยันลงคลิปบ่อยๆนะคะ นะคะ ซูเปอร์มิวสิคฮัลโหล สู้ๆครับป้าต้อยนะคะ ก็สู้ๆกันทุกคนนะคะยายเป็นกำลังใจให้เนาะ สู้นะคะ ในช่วงวิกฤต เราก็พลิกให้เป็นโอกาสเนาะก็อย่างที่ยายไทยตอนนั้นก็ไม่ได้ทำงานนะคะเนื่องจากป่วยติดเตียงเนาะเพราะฉะนั้น ทำคลิปเยอะๆนะคะทำคลิปเยอะๆลงคลิปเยอะๆนะคะแล้ว ท่านประธานท่านจะสนับสนุนเราเองนะคะพยายามนะคะ พยายามแล้ววันหนึ่ง พี่น้องทุกคนก็จะถึงฝั่งเหมือนอย่างที่ยายเป็นเนาะเพราะฉะนั้น ตอนนี้ก็ ทำแต่คลิปก็อย่างที่บอกยายจะทำแต่คลิปเยอะมากนะคะแล้วก็ ไม่ค่อยได้ขึ้นไลฟ์สดเนาะเพราะว่า ก็เก็บเหรียญนะคะ ก็ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้ยายไทยๆด้วยนะเดี๋ยวยายจะแวะเข้าไปหานะคะพี่น้องไม่ต้องกลัวค่ะ เอาบ้านจริงไปดูเล็บคุดครับโซเลนะคะ ใช่เอาบ้านจริงไปนะคะเวลาไปหาเพื่อนแล้วก็เอาบ้านจริงไปเนาะ เพื่อที่เพื่อนก็จะได้ตามมาหาเราถูกนะคะ ยอด เราก็จะได้มียอดนะคะ เพื่อจะได้มีเพื่อนก็จะได้กำลังใจเนาะสู้นะคะเดี๋ยวถ้ายายว่างจากงานเนาะยายจะแวะเข้าไปหานะคะ ถ้าใครอยากมาหาก็เขียนจดหมายน้อยไว้ฝากยายไทยๆได้นะคะ ก็เหลือหลักกิโลเยอะครับโอ้ยไม่เหลือไม่เยอะหรอกอย่าไปคิดว่าเยอะนะคะ พยายามค่ะพยายามนะคะ ตอนที่ยาย ตอนที่ยายเมื่อ ใกล้จะผ่านก็หลักกิโลก็เยอะ แล้วก็ค่อยๆทำไปค่ะ ทำคลิปทำอะไรแล้วก็ทำ playlist นะคะให้มันเป็นกิจจลักษณะเดี๋ยวมันก็จะโอเคเองนะคะ ป้าต้อยบอกขอบคุณจ้าโซเลโซเลไว้วันละ30 นาทีครับใช่ ยายไม่ค่อยได้ขึ้นไลฟ์ไงนานแล้วเนาะตั้งแต่ผ่านกฎผ่านอะไรเงี้ยยายได้รับ PIN แล้วเนาะก็เลี้ยง เขาเรียกอะไรเก็บเหรียญนะคะก็ไม่ค่อยได้มีเวลาได้ขึ้นไลฟ์เท่าไหร่วันนี้ค่ะคือลองนะคะลองที่ทำงานเพราะว่ายายต้องอยู่ในสนามบิน8 ชั่วโมงนะคะมันไม่ค่อยมีเวลาเนาะ แต่วันนี้ก็ ยายก็เลยพยายามที่จะลองนะคะกดตัว <laughs> เพราะมันลืมนะคะ พี่น้องมันนานแล้วเนาะก็ไม่ได้จำไม่ได้นะคะพอดีก็หัดเนาะ4 ล้านดวงใจยายขอบคุณนะคะ ใช่ยายก็จะขึ้นประมาณนี้บางทีก็จะหัดขึ้นตอนเช้าบางทีจะกดมันกดผิดพี่น้องจ๋าทีนี้ก็จะหัดขึ้นนะคะ30 นาที ขึ้นให้หายคิดถึงครับแมนจ้าแมนเนาะยายก็นานหลายเดือนนะเนี่ยหลายเดือนนะตั้งแต่มีจดหมายพินมาอะไรเงี้ยก็หลายเดือนไม่ได้ขึ้นนะคะ ลืมพี่น้องลืมนะคะ ต้องพยายามกดไปกดมานี่ยังไม่รู้ว่า ขึ้น ต้องเรียนบ่อยๆบางครั้งเนาะเมื่อก่อนมันวิ่งเนาะวิ่งไปทุกบ้านมันก็เป็นกิจำได้นะคะ ขึ้นให้หายคิดถึงแมนจะแมนนะคะ ก็เนาะยายก็จะครบ15 นาที16 นาทีแล้วนะคะ ก็ฝากพี่น้องทุกท่านนะคะ เป็นกำลังให้ใจยายกำลังใจให้กันแล้วก็ให้ยายไทยๆด้วยเนาะยายก็จะไม่พูดมากเนาะเพราะว่ามีเวลาน้อย ดูเดี๋ยวก็จะไปขึ้นเครื่องบินอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวก็จะได้ไปทำงานอีกแล้ว เพราะฉะนั้นก็กระโดดโลดเต้นกินข้าวคุยกับพี่น้องบ้างมันก็ดีค่ะพี่น้อง enjoy นะคะ ผมชอบไปช่วยเพื่อนๆสนุกสนานครับ ยายก็ไปค่ะ ไปยายก็ไปนะ ใครใครขึ้นไลฟ์สดยายก็จะไปหานะคะ คนบนภู Channel สวัสดีครับ คนบนภูอ้าวเดี๋ยวยายแคปหน้าจอไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวยายจะไปหานะ ขอให้พี่น้องทุกคนสู้ๆนะโอ้เนี่ยเวลาขึ้นแล้วก็ไม่อยากจะลงนะพี่น้องโอ้ยสวัสดีค่ะลุงเจียม สวัสดีค่ะ มีเวลาก็เดี๋ยวแงะดูเดี๋ยวหัวหน้าจะมา เพราะหัวหน้าพักข้างในค่ะยายพักอยู่ในรถ สวัสดีค่ะลุงเจียม ขอบคุณนะคะยายขึ้นไม่นานค่ะ เดี๋ยวก็ลงแล้ว สวัสดีครับยายไทยไทยขอบพระคุณมากค่ะลุงเจียม ขอบพระคุณโซเล ขอบพระคุณป้า คนบนภูนะคะ ป้าต้อยบ้านดอน ฝากพี่น้องไปจับไม้จับมือกันด้วยนะ Hi my friend, how are you? Thank you for come visit me. RDMP, hello. I just try for right go on because now I have to working นะคะ And then thank you. Now I have to go because I have to work. Thank you for everyone. It's okay. Yes, thank you for everyone นะคะ ขอบคุณ ฮ่าฮ่าฮ่า <laughs> Yeah, because I not have time, because I have break 30 minutes. Now I have to go. Okay, thank you. I try again tomorrow, after tomorrow. Thank you for everyone. Enjoy everybody. วัฒนธรรมรู้สวัสดีครับโซเล Yeah, bye bye.
ขอลงก่อนนะคะพี่น้องเพราะว่าเดี๋ยวยายต้องไปทำงาน เป็นอันว่าเดี๋ยวตอนนี้ยายลองขึ้นไลฟ์บ่อยๆนะคะ เพื่อให้พี่น้องหายคิดถึงยายไทยๆเนาะก็จะขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้ยายไทยๆนะคะ ขณะนี้เจ้านายยายไทยๆเข้ามา ไม่กล้าค่ะแงะมอง <laughs> เพราะว่าเขาไปพักอยู่ข้างในแต่ยายชอบอยู่ในรถเพราะกินข้าวอยู่ในรถนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ ยายจะหัดขึ้นไลฟ์บ่อยๆนะคะ เพื่อที่จะได้เรียนรู้ เพราะลืมค่ะลืม ขอบพระคุณทุกท่านค่ะ ไม่ต้องพิมพ์มาแล้วนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงกันทุกคนนะคะกำลังจะไปหานะครับค่ะผม ขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่เป็นกำลังใจ Thank you for everyone. Thank you, thank you. See you again next time. Bye bye. See you again. Thank you. Have a nice day.